เข้าสู่ อี พี ที่สาม วันนี้เราจะได้ขับรถของแม็กนะครับทุกคนครับดูดิ เสียงอย่าง เออเลยอะ <coughs> เอาละครับ Ladies and Gentlemen สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม WangZiJao ในเกม Need for Speed Payback ใน อี พี ที่สาม ใน อี พี นี้เนี่ย เอ่อ
I could do this all night.
ไทยไอ้แม็ กเนี่ยมันจะต้องได้ขับ drift เรื่อยๆ ให้แบบ perfect สาม step นะครับ เพื่อที่จะผ่านไปต่อ ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เนี่ย ผมก็ต้องวนๆๆกลับมาทำเรื่อยๆ มาดูกันว่าในรอบแรกเนี่ยผมจะผ่านหรือเปล่า นี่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 โอเค Pyro Selfie drift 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 นี่ นี่ good perfect เอ้ย good drift แปลว่า
Yeah, baby.
drift ได้ดีมากเลยอะโคตรเท่เลยอะนี่ เฮ้ย good drift ได้ไงอะแต่ก็ช่างเถอะ
This is gonna get me some views for sure.
ผ่านแล้วจ้า
And there you have it.
และที่นั่นคุณมีมัน
Go again, but like,
ไปอีกรอบแต่ว่าแบบลุยเลยอะ
really go hard.
ฟังนะ
Look, I don't wanna.
ฉันไม่ ต้องการอะ
Customer's always right.
ลูกค้าถูกเสมอ
Fine. You know what?
เอ๊ะ รู้อะไรไหม
We'll go to my favorite drift run.
เราจะไปแข่ง drift กัน เฮ้ย ไปแข่ง drift ไหนอะทำไมไม่รู้เรื่องเลยอะแบ็ค
Great job on the setup, by the way. Lighting up those tires is a piece of cake.
ทำได้เยี่ยมจริงๆ นะเบิกยางเย็นมากๆเลยอะอะไรอะ
Uh, setup?
Ah,
อ่ะเบิกยางเลย
let me guess. This car was already set up for drifting when you bought it.
Duh.
เออไปเรียน
Where'd you learn to drive like that anyway?
London.
ไปเรียนขับรถแบบนี้มาจากไหนอะ
I ran with a crew from Hackney that boosted cars when I was young and stupid.
ลอนดอน ฉันวิ่งไปกับทีมงานจาก เฮนนี่ที่ช่วยเร่ง
I learned to drift corners for speed and got damn good at it.
ความเร็ว รถเมื่อตอนที่ฉันยังเด็กและโง่
That's straight up O G, fam.
นั่นแหละโอจีครอบครัวกรุณาอย่าพูดอย่างนั้นอยู่วะ
Please don't say that.
Is that why you came to America?
นั่นคือเหตุผลที่คุณมาอเมริกาเพื่อหนี
To escape your criminal past?
อดีตอาชญากรรมของ คุณเหรอ
Nah, man, it's not like that.
อะไรนะ
This is the land of S U Vs, muscle cars, and open roads, mate.
ไม่นะ มันไม่ใช่แบบ นั้นนี่คือรถ เอสยู วี ทางบกรถมาแต่งเฮ้ย มัสเซิล
Perfect place for a fresh start.
สถานที่ที่ เหมาะสำหรับการเริ่มต้นใหม่
Sounds like you made it.
ดูเหมือนว่าคุณทำมัน
I'm about to make you insta-famous.
ฉันจะทำให้คุณมีชื่อเสียงเอง
Yep. Some of us have all the luck.
ได้พวกเรามีโชคนะ
Any advanced drifting tips for the Tiger Cubs listening?
เคล็ดลับ การ drift ขั้น สูงสำหรับลูก เสือ
Do you have, like,
ที่ กำลังฟังอยู่หรือเปล่า
a drift button or something?
คุณมีคุณมีเช่นปุ่ม
Yep, that's it.
drift อะไรหรือเปล่า
Just press the drift button.
ใช่แค่นั้นแหละ เพียงแค่กดปุ่ม drift <laughs> เย้จบจ้า ต่อไป step ต่อไป คืออะไรเอ่ย
There, real music.
นั่นแหละ นั่นเพลง จริง
This might get a little intense, Tiger.
เรื่องนี้ อาจจะเข้มข้นไปหน่อยนะ ครับพี่เสือดีกว่าไม่
Better not get sick.
Are you kidding?
ป่วย
I play lots of racing games.
คุณล้อ เล่นไหมฉันเล่นเกมแข่งรถมาเยอะ อ่า ไม่ได้เล่นเกมแข่งรถมาเยอะ นี่ ตอนนี้เนี่ยผมต้อง drift เพื่อที่จะ
This isn't as awesome as I thought it would be.
ทำ ภารกิจนะครับ
I'm just getting started, right?
คือ drift ให้ครบ พันเจ็ดร้อย แต้ม ทุกการ drift ที่ยาวนาน
Damn it!
เฮ้ย อันไหนที่ drift แบบนานๆอ่ะ ผมจะได้แต้มเยอะ แต่ว่าผม drift ไม่ค่อยได้ดิแม่งก็เลยได้ได้แต้มน้อยๆ นี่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 ขึ้นเขาแม่งเลย
Gotta find the line.
เฮ้ย เฮ้ย ไปไม่ได้เฉย รถ รถบีบขึ้นเขาไม่ได้ เฮ้ย อะไรอ่ะ
I'm bored.
Fine, you know what? No more holding back.
นี่ได้ หกพันสี่ร้อย แต้มละ ดีอีก ห้าร้อย
Here we go.
ไปเลย here we go พร้อมหรือยัง Here we go ไปรอบนี้แหละ โค้งหน้านี้ขอแบบ สามพัน แต้ม พันเก้า
What are you... Are you texting?
Yeah, this sucks.
<coughs> วิบตรงเนี้ยโค้งโคตรง่าย บ้าละ ได้ สี่พัน แต้ม เอ้ย ได้ไงอ่ะ อันนี้ก็ขอสักแบบ สามร้อย แต้ม เฮ้ย สองพัน เลยเหรอ เยอะมาก
There goes my finesse.
อ๋อ คือถ้าเรายิ่งดิฟนานอ่ะ ไอ้แต้มคูณตรงด้านบนเนี่ยมันจะเยอะขึ้นมา
Stop the car. Stop the car!
Whoa, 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 whoa!
เอ้ย เฮ้ย
This just keeps getting sweet.
ฟินิชจ้า
So, Hush Puppy. Hard enough for you?
ได้เวลาแล้ว
Tyler,
ไทเลอร์
is that you, bro?
Hey, Mac, uh,
นั่นคุณเหรอ เฮ้ย แม็กอาหายไปนาน
it's been a while.
เลยอ่ะ
It's been a rough six months without the old crew.
หกเดือน แล้วที่ไม่มีทีมอ่ะเพื่อน
You're telling me.
คุณกำลัง บอกฉัน
Mac, I, uh, I have a job in mind.
แม็กเออ ฉันเออ ฉันมีงานอยู่ในใจอ่ะ
You off the leash? You know I'm always down.
คุณปิดสายจูง คุณก็รู้ว่า ฉันผิดหวังเสมอ
Just like that.
แค่นั้นแหละคุณเบื่อใช่ไหม
You're bored, aren't you?
So bored, mate.
เบื่อมากเพื่อน เ จสอ ยู่ด้วยเปล่า
Is Jess on it too?
I'm working on it.
ฉันกำลังทำงานกับมันอ่ะ
Did you get a shot at me puking?
เฮ้ยแม็กคุณโดนฉันอ้วกหรือเปล่า
Work faster.
ไปทำงานกันเลยพวก <laughs> เป็นเด็กที่อ้วกนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Downtown Silver Rock และนี่ก็คืออยู่กับ เจสสิก้า
Easy.
ง่าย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 
Easy. Okay, vault's open. I'm in.
โอเคห้องนี้ได้ไฟเปิด แล้ว
Jimmy, cover me and watch my guns.
ฉันเข้าไปแล้วจิมมี่
Look at this hole.
You guys are late. I hate waiting.
พวกคุณมาช้าฉันเกลียดการรอ
What?
คอย
Lady, we're in the middle of a robbery here.
อะไรนะเราอยู่ในท่ามกลางโจรกรรมที่นี่ อ้า
Damn it, we gotta get out of here.
แต่บ้าแล้วต้องออกจากที่นี่
Just so we're clear, you're paying for two extractions, no matter who makes it out alive.
เพื่อให้ชัดเจนคุณจ่ายเงินสำหรับการ สกัดสอง ครั้งไม่ว่าใครจะรอดชีวิตก็ตาม แน่ๆๆ
Damn it!
โอ้
Okay, I know a guy. Hold on.
โอเค
We're not gonna make it.
เดี๋ยว
Oh, come on.
เราจะทำมันเข้ามานี่เป็นแค่ความสนุกสนาน
This is just a bit of
All patrols be advised, possible robbery at the casino district, sending units to investigate.
พูดอะไรกัน อะ อ๋อเหมือนสื่อสารโทรโข่งกันแล้วป่ะ นี่นี่โทรมา
Miller.
You're doing this now?
มิลเลอร์ กำลังทำนี่อยู่เห รอ
Jess, it's Tyler. You got a minute?
เจสมันคือไทเลอร์ขอเวลาสักครู่
Tyler? Hey, stay on the tarp. If you bleed on the seat, I swear to God.
เฮ้ ไทเลอร์ ที่อยู่เพื่อพ่ายกันนะถ้าเธอที่นั่นฉัน
Hey, Ty, really not a great time.
ขอสาบานต่อพระเจ้า
Sorry.
Jess, wait.
ขอโทษ นะ
I, I got a plan.
เจสเดี๋ยวก่อนฉันมีแผน
Six months later, and the first time I hear from you, you need something from me?
หกเดือน ต่อมาและครั้งแรกที่ฉันได้ยินจากคุณ
Jess, I...
Tyler, seriously, I'm a bit busy right now.
คุณต้องการ อะไรจากฉัน ให้ตายสิไทเลอร์ โดนงอน จ้า
Confirmed robbery in Casino District. Vehicle is a black Audi. One subject with possible G S W.
ไทเลอร์ โดนเจสสิก้างอนนะ ฮะ
Last seen heading north on Coolidge Street.
ไม่ไทเลอร์มันหายตัวไปหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย นี่โทร ไปอะ
God damn it, Tyler.
ให้ตายเถอะไทเลอร์
I told you this isn't a good time.
ฉันบอกคุณแล้วว่านี่ไม่ใช่เวลา ที่เหมาะสม
Yeah, what the hell, Tyler?
Let me talk to her.
ใช่ไทเลอร์บ้าเลยอะ
Hey, Jess.
แล้วคุยกับเธอ
Mac?
เฮ้เจส
Ty must be really desperate if he's pulling you in.
Nah, you know me.
ตอนนี้คุณ รู้จักฉันแค่หัวเราะคิก
Just there for the giggles.
คัก
Is this where you pitch me Tyler's plan?
นี่คือที่ที่คุณเสนอแผนของไทเลอร์ให้
No way.
ฉันใช่ไหม
Wouldn't do it if I were you.
ไม่มี ทางจะจะไม่ทำถ้า
He wants to take on Lena.
Lena, she's with the house now.
ฉันเป็นคุณเขา ต้องการที่จะจัดการกับลีน่า
Jesus Christ, you two.
ลีน่าตอนนี้เธออยู่ที่
No way.
บ้านพ
I'm out.
ระเยซูคริสต์คุณสองคนไม่มีทางฉันไปละ
Uh, how far?
โอ้โหไกลแค่ไหน
Cut the waterworks, we're almost there.
ตัดการประปาแล้วใกล้ถึงแล้ว
Damn, here already?
เวนที่นี่แล้วคุณ
You really are an escape artist.
เป็นศิลปินที่หลบหนีจริง
It's what you pay me for.
ๆมันเป็นสิ่งที่คุณจ่ายให้ฉันเว้ยอ่ะแต่ช้ามากเลยผม ไม่อยากพูดเร็วอ่ะมันเหมือนแรปเปอร์ แล้วก็เอ้ย
Tell the guy Jess sent you.
บอกผู้ชายที่ เจส่งมาให้เขาจะซ่อมให้คุณ
He'll patch you up.
เหมือนชนชั้นสูงอ่ะนะพูดเร็วๆอ่ะยอยอยอ ปาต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 า
Repeat. Suspect last seen in black Audi. Radio in with location.
ตอนนี้เนี่ยเราต้องไป get the
Copy that.
ให้ เอาคือออกไปจากที่นี่นะฮะใช่ไหมเนี่ยไปแล้วจ้าสัตว์อือ
Sending additional units.
ดูต้นไม้หน่อยเพื่อการขับขี่ที่สดชื่น ใส่ในตัดในตัดเนสตัดในตัดเนตัด มาแล้วจ้า
Put Mac on.
Look, Jess, this plan is foolproof.
ฟังนะเจสแผนนี้ไม่มีทางสำเร็จ ทั้งหมด
All we need is your...
ต้องมีคุณนะเว้ย
Ty, Lena and the house. Put Mac on.
อ่าเย็ดเท่ เมื่อกี้มันพูดอะไรอ่ะ
Can't help yourself, can you?
ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วคุณ
You're interested.
The plan.
สนใจไหมแผนนี้มันบ้าแค่ไหนอ่ะ
How insane is it?
Oh, mad.
โอ้ตำรวจไล่ตามโลดโผนปล้น
It's mad. Cop chases, stunts, crazy heists.
มีหมดทุกอย่าง
Nothing up your alley.
Lena alone screwed us six months ago.
ไม่มีอะไร หรอกนะ ลีน่าคนเดียวทำเราพังเมื่อหก
Now you want to take her on with the house?
เดือนก่อนตอนนี้คุณต้องการที่จะพา เธอไปที่บ้าน
Look what happened to Rav.
ดูสิ่งที่เกิด ขึ้นกับลาฟ
Oh, it'll be different this time.
ครั้งนี้จะแตกต่างออก ไปกับพวกเราสามคนเราทำได้
The three of us?
The old crew back together, huh?
ทีม เก่ากลับมารวมกัน แล้ว
Come back, Jess.
กลับมาเถอะ เจสลงมือทำกัน
Let's do this.
Tell him I'll think about it.
เถอะ บอกเขาว่าฉันจะคิดเกี่ยวกับมันนะ
Suspect car last seen heading northbound Marina.
ทำเหมือนงานงานแต่สุดท้ายก็ต้องกลับไปแน่นอนอ่ะ เพราะอะไรเนี่ยเหรอ เพราะว่ามันคือเกมเนื้อเรื่องไงล่ะ จ้าแล้ว เอาละชิบหายแล้วตำรวจมาแล้วจ้า โอ้ย
Control, I located the black Audi.
ชนเลย
Pursuit, requesting backup.
ตอนนี้เนี่ยต้องขับวนนะครับ
Copy that.
เป็นวงกลมเพื่อ
Sending additional units your way.
ที่จะขึ้นไปทางถนน ทางด่วน
I built this ride just for you boys.
ฉันสร้างรถนี้ขึ้นมา เพื่อพวกคุณโดยเฉพาะมาดูกันเถอะ
Let's dance.
เด็ดไปจ้า มันเจสสิก้าเนี่ยแบบ แต่งรถคันนี้เพื่อที่แบบหนีตำรวจโดยเฉพาะเลยนะครับ
One Adam thirteen, please provide a location update.
ถ้าโดนจับนี่ขับไม่ออกเลยเอ้ย
Southbound through Boonville.
All right, copy.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปจ้า เฮ้ยตำรวจ เข้ามาข้างเฉย
What the hell are you doing?
What the hell what are you doing โอ้ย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  เอ้ยไหนบอกเก็ตเก็ตไหนบอกว่าทำมาเพื่อ การนี้นิดโดยเฉพาะวะ
Southbound on I thirty-four Ember Valley Parkway.
ไปจ้า
Copy. Subject's heading southbound on I thirty-four Ember Valley Parkway.
ไปทางขวาแล้วไปไหนเนี่ย อีกอีกสองกิโลเลยไกลจัดจัด
Subject vehicle is westbound on Silver Rock Beltway.
เวลาที่เหลืออยู่อีก สาม สามวินาทีด้วยเฮ้ย
Watch it!
Heading westbound on Silver Rock Beltway.
ไอ้ ตำรวจบ้าเฮ้ย อุ้ยแม่งมีที่กั้นดาบชิบหายแล้วไง
Subject vehicle's not moving.
จะทันไหมเนี่ย
Lincoln thirty, out of the pursuit. My car's taking too much punishment.
ลืมดูที่กั้นด่านเลย
Copy.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Yeah, the subject is now southbound on Silver Rock Beltway. Copy. Subject heading southbound on Silver Rock Beltway.
ไปทางขวาเอ้ยตำรวจก็อยู่ ซ้ายละกันอืมเอ้ยตำรวจไม่เหมือนแข่งกับรู้อ่ะ เก่งไปไหมอ่ะ
Control, I'm moving to pin the subject.
อีกสามสิบ
Subject now heading eastbound on I
วินาทีจะถึงเป้าหมายป่ะ
Providence Parkway.
รู้สึกภาพมันกระตุกกระตุกป่ะเฮ้ยหรือว่าคิดไปเอง มาได้แล้วหนีตำรวจได้แล้วจ้าตอนนี้ตำรวจ ทิ้งห่างไปแล้ว
Now heading eastbound, approaching the barrio. Copy. Subject vehicle going eastbound, approaching the barrio.
เอาละจ้ามาถึงจุด checkpoint แล้ว
Jess, hi.
เฮ้เจส
So, about this stupid plan of yours.
นั่นเกี่ยว กับแผนโง่ๆของคุณ
It's not.
มันไม่ใช่
Yeah?
ใช่
Let's meet. Where are you?
นัดเจอกันที่ไหน คุณอยู่ไหนวะ นัดเจอกันเถอะคุณอยู่ที่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ย อืม มาดูแผนกันว่าจะโง่แค่ไหน Air Flight เจ็ดสิบสาม ลงจอดเครื่องบินที่เจ็ดสิบสามอ่ะ เย้เช่รวม ตัวกันว่ะ
This is the dumbest plan I ever heard.
นี่เป็นแผนโง่ ที่สุดที่ฉันเคยได้ยิน
I left the game because of crap like this.
มาฉันออกจากเกม เพราะเรื่องไร้สาระแบบนี้
The best crew in town always gets a racer in the rush.
ทีมดีที่สุด ในเมืองจะเป็นนักแข่งเร่งรีบ เสมอทั้งหมดนี้
So all we have to do is beat all the Silver Rock street leagues and I'm in.
เราต้องทำคือเอาชนะทุกลีกบนซิลเวอร์ล็อก และ
Mac will handle the off-road and drift.
ผม
I'll do the rest.
แล้วแม็ก ดูแลรถออฟ
What about the house?
แล้ว เฮาล่ะ
They control every dirty deal in town.
พวกเขาก็คุมข้อตกลงสกปรกในเมืองนี้
Oh, that's where you come in. They'll have a bulletproof setup. Talk to your underworld contacts, figure out what it is, then we take it out.
นั่นคือที่ที่คุณเข้ามา พวกเขามีระบบกัน กระสุนพูดคุยกับผู้ติดต่อโลก ภัยพิภพ
So, win the race, watch the house burn while we count our piles of cash.
ดังนั้น ชนะการแข่งขัน ดูเฮาหัวร้อนในขณะที่เรานั่งนับเงิน
Simple.
Fame, fortune,
ง่ายๆ ชื่อ เสียงโชคลาภลีน่านาวาโลได้รับสิ่งที่เธอ
Lena Navarro getting what she deserves.
สมควรได้ รับ
You idiots are gonna get yourselves killed without me.
ไอ้โง่กำลังจะฆ่าตัวตายโดยไม่มีฉันเดาว่าฉันเข้ามา
Guess I'm in.
Yes!
Yes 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 ลาฟ
Rav, you know we can't pull this off without our
คุณรู้ว่า เราไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้หากไม่มีวิศวกรหลักอย่างคุณ
master engineer.
You're so full of it.
Yeah
If you're that desperate, I'm in as well, and you can use my garage, but there are a few conditions.
ถ้าคุณหมดหวังฉันก็อยู่ด้วย และคุณสามารถใช้ โรงรถของฉันได้แต่มีเงื่อนไขบาง
First,
ประการอันดับ
Crew's back together, baby.
แรก ที่กล่าวพร้อมกันที่รัก สงบ หน่อย
Either of you fools even have a car?
คนโง่ทั้งสองคนมีรถด้วยเหรอ
I staked it on my bet.
I uh, sort of lost mine. It's a, it's a long story.
It was a short bet.
Seriously? There are cars in the back, clients who never paid. I'm surrounded by
เดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวร้านมันให้ไปดูรถหลังร้านนะครับ เพราะว่าไอ้พวกสองคนนั้น
good old eighty-seven Buick G N X.
อ่ะมันไม่มีรถ
Now there's a badass car.
จี พี เอ็กซ์แปดสิบ บิวจี เอ็น บี ตอนนี้มีรถที่
This one can still put the Mark one Golf G T I, the car that launched the hot hatch trend.
ดี อะไรวะ รถยนต์ที่ เป็นตัวเทรดเฮดเฮาส์ยัง คงเป็นนัก
Still an ass kicker to this day.
เตะยอดเยี่ยมมาจากจนถึงทุกวันนี้ อันสุดท้าย
The S two thousand Honda's homage to the roadsters of the sixties.
เอส สอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ การแสดงความเคารพ ของ Honda ต่อนักบิน
Push that V TEC engine to nine thousand R P M to see what she can really do.
อายุ หกสิบ เศษ จาก เครื่องยนต์วี ที แอล นั้นไปที่ เก้าพัน อาร์ พี เอ็ม เพื่อดูว่าเธอทำอะไรได้บ้าง มาตอนนี้เราจะเลือกรถคันไหนนะครับ มันจะมีแบบว่า เอส สองพัน Buggy Honda จี เอ็น เอ็กซ์ แต่ว่า จี เอ็น เอ็กซ์ นี่สวยมากเลยโคตรอยากได้ หรือว่า จี ที ไอ Honda แต่ทรง Honda นี่มันมันดีอ่ะ ผมมันจะไม่ดูแบบว่า speed อะไรพวกนี้นะ อยากดูแบบว่า top speed อ่ะ อืม เอานี่ละกัน Yes sir
Good choice.
ทางเลือกที่ ดีไม่มี
Nothing compared to my ride, but
อะไรเทียบกับการขี่ของฉันแต่มันจะ
it'll do.
ทำ
I thought all you did was tune them up.
เออฉัน คิดว่าสิ่งที่คุณทำ คือปรับแต่งพวกเขา
All right, you just earned yourself an ass-kicking.
เอาล่ะคุณเพิ่งได้รับการ นั่งครั้ง แรก
How'd you like that zero to sixty?
คุณชอบที่ศูนย์ถึงหก สิบแค่ไหน
Not bad. Let's see if it's enough to keep you in the lead.
ไม่เร็ว ลองดูว่าเพียงพอที่จะทำให้คุณเป็นผู้นำไหม อ่าเนี่ยได้แข่งกับลาฟนะครับตอนนี้ ลาฟได้ขี่แบบรถเต่าอ่ะโอ้ยอยากขี่อ่ะคิดถึง จี ที เอ เลยอ่ะ เชี่ยรถลาฟแรงจัด ไปจ้าไปจ้า
You're getting soft, Rav.
คุณเริ่มออกลงแล้วลาฟ
That's it!
แค่นั้นแหละ
No more holding back!
ไม่ ไม่รออีกต่อไปแล้ว เย้แซงลาฟได้แล้ว
Six months, Tyler.
หกเดือน แล้วไทเลอร์
What were you doing out there?
คุณไปทำอะไรข้างนอกนั่น
That was the deal. Work for the gambler or go to jail.
นั่นคือข้อ ตกลงทำงานให้กับนัก พนันหรือติดคุก
What's changed now?
He had plans for me, but I convinced him mine were better.
ตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงปะเขา มีแผนสำหรับฉันแต่ฉันเชื่อว่าเขาเป็นของฉันดีกว่า
So here we are.
ดังนั้นเราจึงอยู่ที่นี่เยเค
Tyler, you know I'm done with that life.
ไท เลอร์คุณรู้ก็รู้ว่าชีวิตนั้นจบแล้วเราทำได้ดีแต่
We had a good run, but I'm a mechanic.
เป็นช่างยนต์เล็กๆ
I've got a good thing going out here.
ฉันมีเรื่องดีๆ ที่จะบอก
She double crossed us, Rav.
ออกไปจากที่นี่
You don't want to see her stopped?
เธอตบแล้ว ครั้งที่สองรับคุณไม่ต้องการ
And I'd still give anything to see what's under the hood of that Koenigsegg.
ที่จะเห็นอยู่เธอเหรอ เฮ้ย
But I'm done being angry.
ผู้ชาย ฉันยังคง ให้ทุกอย่าง
I found my peace.
เพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ในใต้ประทุน
Well, I'm happy for you, I guess.
ฉันดีใจกับคุณด้วยฉันคิดว่า คิดว่าอะไรอ่ะ เหมือนเมื่อกี้เหมือนลาฟจะอยากดูแบบใต้ ใต้กระโปรงรถของที่เราไปแข่งมานะครับแต่ว่า ไอ้นาวาโลมันเอาไป ก่อน
You're not holding back, are you?
คุณไม่ถือ กลับใช่ไหมโปรดอย่าถือ
Please don't hold back.
กลับ
Oh, I won't.
โอ้ฉันจะไม่เอ่อ ไม่อะไรอ่ะ ไม่อะไรจ้าพ่อหนุ่ม ตอนนี้เราอยู่อันดับสองนะครับเป็น ไทเลอร์
You realize this won't end with Navarro, right?
คุณรู้ว่าสิ่งนี้ จะไม่จบลง
You know who she works for,
ที่นาวาโลใช่ไหมใครจะรู้ว่าเธอทำงานให้กับใคร
what she represents. No one has ever gone up against the house and won, you know that.
ไม่มี ใครเคยขึ้นกับศรัทธาและชนะคุณรู้ไหมครั้งแรกสำหรับทุกสิ่งเว้ยลาฟ
First time for everything.
นี่แซงนาวา
You almost had it.
โลมาแล้วเอ้ยแซงลาฟมาแล้ว
Guess it's back to the garage with you.
ทักษะมีชัยชนะเสมอ เย้เค Event complete
Skill always wins over raw power.
โอ้ได้อะไรมาบ้างเนี่ย ได้เหรียญ S ได้ตังกับเหรียญ R เหรียญ R น่าจะ อี เอ็กซ์ พี สองแสนสาม Speed Cat อะไรอะ Speed Cat อ๋อเหมือนที่อัปเกรดปะ Speed Card อะไรดีอะขวาร้ายซ้ายดีตรงกลางแล้วกันไม่ต้องคิดมาก เล่นในตัสนะครับในตัสในตัส อ๋อคือเล่นชนะแล้วเราจะได้การ์ดเพื่อสุ่มเพื่ออัปเกรดรถนี้เหรอ เอเค ใส่เลยจ้า
Hey, Mac, where'd you two disappear to?
เฮ้ยแม็กคุณสองคนหายไปไหน
Rav didn't have what I needed.
เราไม่มี สิ่งที่ฉันต้องการ
We're off to the dealership to find me some off-road wheels.
เรากำลังออกไป ที่ตัวแทนจำหน่ายเพื่อหาล้อออฟโรดให้ฉัน
Word.
ฮะ
Oh, yeah.
You good for this?
อ่าแย่ คุณดีสำหรับสิ่งนี้ฉันสามารถ
I can lend you some money.
Nah, sis, I'm good.
ให้คุณยืมเงิน ได้ พี่ สาวฉันสบายดีฉันถอนเงินออมของฉันออก
I pulled out my savings.
เออแม็กจะออกรถใหม่แล้วนะครับ มันมีตังของตัวเอง ตังของตัวเอง ก็คือตังเรานั่นเอง ไปจ้า อะไรอะ ต้องทำไงเดี๋ยว นี้
Which one are you going for, Mac?
ดูเหมือนว่าฉันจะเดินเร็วกว่าสิ่งนี้นะ
The W R X, the Land Rover.
คิดว่า เอาคันไหนดีเนี่ย Land Rover Subaru ดี แต่ว่า Land Rover นี่มันทรงใหญ่ไปปะ แต่ Subaru นี่สวยดี ดูสีแดงด้วย ดูรอบๆคัน ดู Subaru เฮ้ย Subaru เหมือนรถบ้านๆเลย เหมือนของเจสสิก้าเลย แต่ว่า เอาไงดีวัยรุ่น คิดหน่อยคิดหน่อย ไม่ต้องคิดเยอะละ จัดไปเลยดีกว่า ก็เลยอะ โนโนโน ซูบารุ อ่า ซูบารุละกัน Enter เย
Looks like I can walk faster than that thing.
Ouch. It's okay, baby.
ไม่เป็นไรที่รักเธอไม่ได้ตั้งใจเว้ย
You didn't mean it. Now, I have to kick your ass.
ตอนนี้ฉันจะเหยียบของคุณ
Race you to the airfield?
คุณไปที่สนามบินไหม คุณไปที่สนามบินไหม เหมือน เหมือนอะไรวะ เหมือนแบบว่าแบบ เออ แข่งกันเพื่อที่จะไปสนามบินเปล่า ไปในสนามบิน ประมาณนี้ โอ้ เราเล่น กันมากี่นาที
You take the streets, I'll take off-road.
คุณเชื่อถนนฉันจะ ขับรถออฟดูว่าใครช้าแล้ว
See who's slow then.
ใครช้ากว่ากัน อืม
Why are you really doing this, Mac?
ทำไมคุณถึงทำ เช่นนี้จริงๆแม็ก
What do you mean? We get a mega payoff and get to kick Navarro's ass.
คุณหมายถึง อะไร เราได้รับผลตอบแทน มหาศาล
What's not to like?
ไปสู้กับนาวา โร่ไม่ใช่ชอบอะไรฉันรู้จักคุณแม็
I know you, Mac. It's not that simple.
ก
Ty's on a personal crusade, but that's not you.
มันไม่ง่ายขนาดนั้น หรอกใครอยู่ในสงคราม
Straight talk, Jess.
ครูเสดส่วนตัวแต่นั่นไม่ใช่
After we split, I had nothing.
คุณ พูด ตรงๆเจส
Doing odd jobs for cash.
หลังจากที่เราแยกทางกัน
And sometimes
ฉันไม่มี อะไรทำทำงาน
that meant the house.
We took a gamble and lost.
แปลกๆเพื่อหาเงิน
You did what you had to do.
และบางครั้งฉันก็มาถึง สภา เราเล่นการพนัน
Coming to America's been one big wager.
และแพ้ คุณทำในสิ่งที่คุณต้องทำ
Besides, it's not gambling if you know you're gonna win.
การมาที่อเมริกาถือเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ นอกจากนี้มันไม่ใช่การพนันถ้าคุณรู้ว่าคุณชนะ
You got your own thing, Jess.
คุณมีของ
You don't need us.
ของตัวเองแล้วเจส
Why are you in?
คุณไม่จำเป็น ต้องมีเราทำไมคุณถึงอยู่ใน
Someone's gotta watch out for Ty.
นี้
Taking on the street league to get into an impossible race?
มีคน ต้อง
He's angry and fixated on Navarro, and he's going to need us.
ระวังไทย เขารวม หลีบนท้องถนน ฮะ อะไรอ่ะ
So you think we got a chance?
After it all went down, we didn't hear from him for six months.
หลัง จากที่ทุกอย่างลงไป เราไม่ได้ยิน
If he's back, he believes he can win.
เขาเป็นเวลาหกเดือน ถ้าเขา กลับมาเขา
And I'm not letting a brother go to war alone.
เชื่อ ว่าเขาสามารถชนะได้และฉันจะ
Ha!
ไม่ปล่อยให้
I knew it.
พี่ชายทำสงครามเพียง
You missed us.
ลำพัง
Look, Mac, I'll support you guys as long as you're not idiots.
อ่าฉันรู้ แล้ว คุณ คิดถึงเรา
I'm in it for you two, not thrill.
ดูแม็ก ฉันจะสนับสนุนพวกคุณตราบเท่า ที่คุณไม่ใช่คนงี่เง่า
I know you, Jess. You won't be able to help yourself.
ฉันรู้จักคุณเจส ช่วยตัวเองไม่ได้หรอกนะ คุยเสร็จก็เพลิน
Ah, yeah.
ๆเย่เย่เย่ ได้มาอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท อุ้ยแข่งรอบหนึ่งก็ได้เยอะมากเลยนะเนี่ย ได้สองแสน R อีกละ เอ็กซ์ พี อ่าทำได้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ขวาร้ายซ้ายดีละ ตรงกลาง ต่อละกัน ไม่ใช่ เอาข้างๆแล้วมาตรงกลางได้อะไรอะ Margin Speed Card สามารถเพิ่มเข้าไปได้ เอ่อ อ๋อ คือการ์ดเก่าก็มีเหรอ ได้เบรกกับ เออ ได้แบบเบรกมาแล้วก็ทำให้ความ top speed ขึ้นมา อืมอืมอืมสุดยอดไปเลย Lady and gentlemen
I'll admit, I didn't think you could pull it off.
ฉัน ยอมรับฉันไม่คิดว่าคุณจะดึงมันออก
Ha!
มา
You don't win anything by playing safe.
คุณไม่ชนะอะไรเลยด้วยกัน
Point taken, but I'll stick to the roads, thank you very much.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตามเฉย ถึงไหนเนี่ย ไปไหนจ้าไปหาลาบเหรอ อุ้ยไกลมากเลย
Hey, Rav, what's up?
เฮลาบ
Nice ride you got there, Mac.
ว่าไงนะ สบายดีนะแม็กทำไมไม่พาเธอไปที่โรงรถ
Why don't you bring her out to the garage?
ล่ะ
Be right there.
อยู่ที่นั่นแล้ว เอ๊ะขอตะเวนเที่ยวแล้วกัน ตอนนี้รถยังไม่ค่อยแรงนะครับ เหยียบได้แค่ร้อยหกกว่า ฉากสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ปิดคลิปแล้วนะจ๊ะ ถึงคิดว่าจะไม่มีใครดูก็เถอะ
I've cleared up this space for you three. Feel free to leave your cars here, tune them up, paint them, work on your style.
แต่
Why don't you try a bit of upgrading first?
แต่ รู้สึกว่ามันไม่มี ใครดูเลย
See if you can get some extra performance out of those cars.
คลิป มันช่างแสน เศร้าอะไรอย่างนี้
I have a few parts lying around the shop.
ทำตั้งคลิปละ
Just put everything back where you found it.
เดือนอะไรอย่างเงี้ย แต่ ไม่มีคนดูอะอย่างเศร้าอะครับวัยรุ่น
Understood?
กดดูแล้วกดแชร์ด้วยดิ R Platinum Car Card Subaru ตอนนี้เรามีเป็นรถ Subaru แต่ว่าไม่มีคนดูดิ ทำให้แบบรถมันอัปเกรดไปไม่ได้ ทำไงดีวัยรุ่น อ๋ออ๋อดูดิ อันนี้เป็นรถที่มีนะครับ ที่เรามี ใช่ไหมเนี่ย ในโรงรถ เดี๋ยวที่ คันไหนดีอะ ตอนนี้ที่ผมทำไปทำมาอย่างนี้เนี่ยคือ อยากรู้ top speed แล้วก็ ไอ้แค่ดูแค่ top speed กับ power พลัง แต่ว่า Ford Ranger มันดี ไม่ใช่ Ford ดี ช่างมันเถอะเอาคันเดิมนั่นแหละ แย่ เอ้า กดผิดจ้า ไหนขอมาดูของแต่งหน่อยละกัน อ๋อ อ๋อ นี่คือการ์ดที่เราได้มาเมื่อกี้ปะ อ๋อ เอาอย่างนี้นี่เอง ใส่เข้าไป เฮ้ย ถ้าออก เฮ้ย หายไปหมดเลย speed อ๋อ แต่อย่างอื่นนี่เหมือนเราจะยังไม่มีการ์ดหรือเปล่า ไปจ้า
What do you got, Rav? I know of two leagues worth your time out here in the desert.
ฉันรู้ถึงสองลีกที่คุ้ม ค่ากับเวลา
First one is a racing league called the Graveyard Shift, led by La Catrina.
คุณในที่ทะเลทราย อันแรก คือการแข่งขันที่เรียกว่า
Bunch of kids with a death wish and a taste for adrenaline.
นำ โดยลาคาโทเด็กกลุ่มหนึ่งที่มีความเป็นไปได้
Mac,
กล้าชอบในตัวละคร
second league's for you. League seventy-three,
แม็กลีกที่สองสำหรับคุณ
an off-road crew led by some bastard named Udo.
ลีเจนด์ สามทีมออฟโรดที่นำโดยยูโดไอ สารเร็วล่าสุดได้ไปแข่งรอบสนาม
Lately they've taken to racing around the airfield and smashing up my prototypes.
บินทำลาย รถต้นแบบของฉัน อืม นั่นแหละ
Okay, Mac.
เอาเป็นว่า
First we take on some league races, then we challenge the bosses one-on-one.
ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และ
Should start earning us the rep we need to enter the Outlaws Rush.
ดูกัน ซ้ำๆและแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ถึงตอนนี้จะไม่มีใครดูก็เถอะ แต่คิดว่าต้องไม่มีสักวันแหละที่มีคนดู อื้อหือ แล้วก็เสียงดังมากเลย เดี๋ยวอยู่บ๊าย บาย
Time to check out League seventy-three and challenge them to a race.
เจอกัน ไปรุ่น